สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับเพื่อนอีกเช่นเคย ในคลิปที่ผ่านมานะครับ คือทำเป็นคลิปเปรียบเทียบราคานะครับ ระหว่าง ของที่มันพอบินได้กับ ที่กับของดี นะครับ ชุดไฟดีๆกับชุดไฟที่พอบินได้นะครับ แต่เดี๋ยวไว้รับชมในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่า เช้านี้ผม มีเพื่อนๆมาถามนะ <laughs> มีเพื่อนๆมาถามนะครับไอ้นี่มันเป็นใครวะเนี่ย มีเพื่อนๆมาถาม ว่าเราจะยกฮอขึ้นมาจากพื้นได้ยังไง นะครับ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเปรียบเทียบราคานะครับ กับว่าฮอทารอตนะครับ กับชุดไฟ ที่แบบเทพๆเลยเนี่ย มันต่างกับชุดไฟ แบบพอบินได้ กี่บาทนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆยังไงก็กด Subscribe รอไว้เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมายกฮอขึ้นมา จากพื้นนะครับให้ได้นะครับ มีคำถามมาเยอะนะครับ ว่าคุณเอกเอ้ยผมบินไม่เป็นนะฮะบินคือยกมาทีไรก็ตกทุกที ผมทำยังไงผมถึงยกฮอขึ้นมาให้ได้นะครับ
ไม่ยากครับ ง่ายนิดเดียว
ครับ
จับ
ทำ
base จับ main shaft มันลอยขึ้นมาได้เลย
ครับเฮ้ยไม่ใช่
ยกยังไง ยกยังไง หมายถึงว่า control ให้ขึ้นมา
หมายถึงว่า control ขึ้นมาไม่ได้ว่าจับฮอให้ยกขึ้นมา
เมื่อกี้บอกว่ายกฮอขึ้นมา
บ้าดิแหม
ยกป่ะ
ฮะ
ยกไหม
ยก
เออ ก็ยกไง
พูดใหม่แล้วกันเดี๋ยวผมพูดใหม่
control ฮอให้ลอยขึ้นมา
control ฮอให้มันลอยขึ้นมาจากพื้นให้ได้นะครับ
นิ่งๆ
นิ่งๆนะครับ ผมมีเคล็ดลับนะครับ ที่จะทำให้มันยกขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวไมค์มันไม่จูปาก ผมมีเคล็ดลับนะครับ ที่จะยกฮอขึ้นมาให้ได้ ถ้าเพื่อนๆกลับไปดูคลิปในเมื่อประมาณ 4 ปีหรือ 5 ปีที่แล้วนะครับ จะมีฮอทารอตลำหนึ่งเป็น 450L จะยกขึ้นมาจากพื้นแล้วก็ลงขึ้นมาจากพื้นแล้วก็ลงนะครับ คือลักษณะก็คล้ายๆกับว่าเหมือนเราใส่ขาปิงปองนะครับ พอเรายกลอยขึ้นมาแต่ลูกปิงปองมันยังไม่ลอยจากพื้นนะครับ ก็เราก็ฝึก กันไปก่อนนะฮะฝึกกัน นิดนึงถ้าเราไม่ได้เราก็ปล่อยฮอลง แล้วก็ลองยกขึ้นมาใหม่นะครับ ให้ขาสกีมันลอยจากพื้นนิดนึง แต่ลูกปิงปองมันยังแตะพื้นอยู่ เราก็ลองกัน ถ้าเราได้แล้วเราก็ค่อยยกขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ฮอมัน ลอยขึ้นมานะครับ แต่ถ้าไม่ได้อีกเราก็หย่อนฮอลงไปอีก เดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า การยกฮอขึ้นมาจากพื้นแบบ สำหรับมือใหม่ที่ใครยังบินฮอไม่เป็นนะฮะมันทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ผมจะค่อยๆยกฮอขึ้นมาจากพื้นนะครับ โดยที่แบบว่าพอยกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แล้วก็จะ กันนิดนึงแต่ถ้าไม่ได้ก็จะเอาลงนะครับอันนี้ในลักษณะคือผมคือเป็นคนที่เล่นเป็นแล้วนะ แต่ว่าผมเข้าใจนะครับว่ามือใหม่เวลาที่จะยกของขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะฮะ อันดับแรกนะครับก็ เนี่ยครับ ก็ค่อยๆเร่งนะฮะ พอเร่งขึ้นมาได้รอบที่โอเคแล้วนะครับ ก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นมานิดนึงนะครับให้ ขาสกีลอยจากพื้นนะครับ ยกแค่นี้พอให้ขาสกีลอยจากพื้นนิดนึง ถ้าเรากันไม่ได้เราก็ปล่อยลงนะครับ แต่ถ้าเรา กันได้แล้วเราก็ยกต่อไปนะฮะเนี่ยครับ ยกแค่นี้พอ ฝึกกันนะครับนิดนึงนะครับเนี่ยฝึกกัน ให้ขาสกีมันเลียดพื้นนิดนึง นะครับ เนี่ยครับ เราจะเพิ่งปัดหางนะฮะนิ้วผมไปโดน ค่อยๆดึงขึ้นนะค่อยๆดึงขึ้นนะครับเนี่ยครับ ถ้าเรากันได้เราก็กันไปก่อนนะครับเนี่ยครับ สติ๊กคันเร่งให้มันรักษาระดับ ความสูงของฮอไว้นะครับ ไม่ต้องดึงฮอขึ้นมาสูงให้มากนะฮะก็ดึงแค่มาพอประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราไม่ได้เราก็เอาฮอลงนะครับ แต่ถ้าตั้งสติได้แล้วก็ยกฮอขึ้นมาใหม่นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับยกขึ้นมานิดนึง ไม่ต้องยกมาสูงนะฮะ อันนี้ความเสียหายถ้าเกิดเราพลาดมันจะน้อยนะครับไม่เยอะ นะครับยกขึ้นมานิดนึงนะครับ ยกขึ้นมา ครับให้ขาสกีมันลอยจากพื้นมานิดเดียวนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเบื้องต้นนะครับกับมือใหม่ที่ยังเล่นฮอไม่เป็นนะครับ พยายามรักษาสติ๊กคันเร่ง ให้มันได้ระดับความสูงที่ไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ลงจนต่ำมากเกินไปนะครับ พยายามให้ขาสกีมันลอยจากพื้นมานิดนึงนะฮะ ลอยขึ้นมานิดนึง นะครับไม่ต้องให้เรามันลอยมาสูงนะครับลอยมานิดเดียวพอนะครับแล้วเราก็ฝึกกันนะครับเดินหน้าถอยหลัง นะครับ เพราะว่า aileron elevator กับ rudder เนี่ยมันจะต้อง ควบคู่กันต้องทำไปพร้อมกันนะครับ เนี่ยครับ ยกขึ้นมายกขึ้นมานะครับยกขึ้นมา นิดเดียวพอแล้วก็ลองกันดูนะฮะ นะครับไม่ต้องดึงขึ้นมาสูงจนมากเกินไปนะครับยกขึ้นมานิดเดียว แบบนี้นะครับ นะครับ ถ้าเรารู้สึกเครียด เราก็ตัดโฮนก่อนก็ได้นะครับ ตัดโฮนก็คือมันก็จะตัดรอบนะครับตอนนี้พอเราตั้งสติได้เราก็เอาใหม่นะฮะปลดโฮน แล้วก็เร่งขึ้นมาใหม่ พยายามให้ขาสกีมันลอยจากพื้นมาแค่นิดเดียวพอนะครับไม่ต้องให้มันเยอะนะครับ ถ้ามันเยอะเกินไปเราจะเหวอเหวอนะฮะ เป็นการฝึกเลี้ยงพิสูจน์ด้วยนะครับการบินแบบนี้ ให้มันลอยขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็ฝึกกันนะครับเดินหน้าถอยหลัง หมุนซ้ายไม่ต้องหมุนก็ได้นะฮะ rudder เนี่ยเราแทบไม่ต้องแตะนะครับ rudder นะครับเราคุมแค่ aileron กับ elevator ก็พอนะครับ พอลอยขึ้นมานิดนึงเราก็ฝึกกันนะฮะฝึกกันถ้าเราไม่ได้เราก็ปล่อย stick ลงนะครับแล้วก็เอาใหม่ นะครับฝึกให้ เราเลี้ยงฮอให้มันอยู่ข้างหน้าเราให้ได้นะครับ ทำแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคลองทำดูนะฮะ อ่ะพอเดี๋ยว ถ่าย อันนี้อีกทีนึง อันนั้นอะท็อปเลยก็ได้
อืม
ไม่ท็อป
ยังอยากถ่ายอยู่
เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับสำหรับใครที่ยังเล่นฮอไม่เป็นนะฮะก็ ลองยกฮอขึ้นมาแบบที่ผมทำให้แบบดูแบบเมื่อกี้นะฮะว่า ยกขึ้นมานิดเดียวอันนี้คือเป็นเทคนิค ที่ทำให้เราบินได้นะครับ คือ เรายกขึ้นมานิดนึง นะครับไม่ได้เราก็ลงยกขึ้นมานิดนึงไม่ได้เราก็ลงนะครับ ตอนนี้พอเราใจเราพร้อมกายเราพร้อมเนี่ยเรายกขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็ฝึกกันนะฮะ ฝึกกันถ้าเราไม่ได้เราก็เอาหย่อนฮอลงทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกวันทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็เป็นเองนะฮะเพราะว่าตอนที่ผม เป็นมือใหม่แรกๆผมก็ทำแบบนี้นะครับ พอผมรู้ตัวว่าผมกันไม่ได้ผมก็หย่อนฮอลง ผมก็บอกตัวเองว่า วันหน้ายังมีวันหน้ายังมีนะครับวันนี้ไม่ได้วันพรุ่งนี้ก็ต้องทำอีกนะฮะจนกว่ามันจะได้นะครับเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เทคนิคแบบนี้ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันในเรื่องของการเปรียบเทียบราคานะครับว่า ระหว่างชุดไฟดีๆกับชุดไฟพอบินได้เนี่ยราคามันต่างกันเท่าไหร่ ยังไงก็ติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ โอเค <laughs>